นี้ฝนหยุดแล้วค่ะ เป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ ก็เราเลยเดินออกมาสำรวจสระว่ายน้ำนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำส่วนของโซนของ Beach Area และเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่เป็น Cliff Top area ด้วยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่ง พามาดูสระว่ายน้ำนะคะ ตรงส่วนของ Beach Area นี่ค่ะ เราต้องตักน้ำล้างเท้าไหมอ่ะ ไม่มีนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนของ Beach Area นี่ ถ้าสมมุติว่าน้ำพุเขาหอกลงมาอย่างเงี้ยคงเปียกแล้วเนี่ย นี่จะเป็นตรงส่วนที่มี จากุซซี่ด้วยนะ นี่ มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าฟ้าเปิดอะค่ะ จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลย วิวสวยมากอะสระว่ายน้ำตรงส่วนของ Beach Area ค่ะ เพราะว่ามันจะแบบเห็นมองวิวทะเลได้แบบเต็มที่เลยอะดูสิ สวยเนาะ แล้วสระก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่ได้เล็กมาก โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสระหนึ่งนะคะ ที่เป็นของ Cliff Top Area นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีสไลเดอร์ด้วย เดี๋ยวตามไปนะ บอกว่าตอนนี้มาเดินตรงริมหาดอะค่ะ ก็เลยลองหาดูพยายามหาว่าห้องเราอะอยู่ตรงไหน ห้องนี้ค่ะห้องเราอะ อันนี้เลย ห้องนี้ห้องที่3เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรบัง เราก็เลยเห็นวิวทะเลแบบ สบายๆเนาะตอนนี้มาอยู่ที่ สระว่ายน้ำตรง Cliff Top Area ค่ะ คือเขาเรียกว่า Cliff Top Pool เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงโซนด้านบนเนาะ ตรงเชิงเขาค่ะ ซึ่งมันจะเป็นวิวแบบ วิวท้องทะเลพาโนรามาอย่างนี้เลย คือที่พักจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่ง เนี่ย ก็จะเหมาะกับ เด็กนะ เราว่า เพราะว่ามันจะมีแบบบ่อเด็กอะค่ะ มีบ่อเด็กแล้วก็ เนี่ยมีบ่อเด็กมีจุดวงกลมอย่างเงี้ยหนึ่งเนาะแล้วก็มีจุดวงกลมตรงนั้นอีกสองเพราะว่าสระเนี้ยมันจะสูงแค่เนี่ยค่ะ20 เซน ใช่ไหม 0.20 เมตรก็20 เซนเนาะ แล้วก็จะมีโดมตรงนั้นค่ะ น่ารักดีอ่ะ แบบว่าไปนั่งเล่นอยู่ตรงมุมนู้นนะเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่นั่งตรงนั้นนะคะ ไปดูวิวกันว่าเป็นวิวยังไงเนาะ ตามมาตามมา นู้นเป็นฝักบัวไว้สำหรับล้างตัวค่ะ เขาจะมีให้นะ1 2 3 4 อัน เยอะเหมือนกันเนาะ จุดนี้ก็เหมาะแก่การดูวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกอยู่บริเวณนี้แหละ มีนั่งตรงข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะนั่งตรงข้างบนก็ได้ ที่บอกไว้ บอกว่าสระเนี้ยเขามีสไลเดอร์ด้วย นี่ไง โอ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะ เหมาะกับเด็กมากเลยนะเนี่ย เนี่ยทางขึ้นสไลเดอร์อยู่ตรงข้างบนตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ปิ้วลงไปตรงข้างล่าง โอ้ถ้ามีเด็กๆมาพักที่โซนนี้น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำน่าเล่นมาก จะบอกว่าสไลเดอร์น่าเล่นมาก แล้วสระก็ใหญ่มากอ่ะ แล้วมันเหมาะสำหรับเด็กน้อยด้วยอ่ะ มันมีแบบเป็นวงกลมอ่ะ ที่สำหรับเหมาะสำหรับเด็กอ่ะ น่ารักดี และแถมผู้ใหญ่ผู้ปกครองอ่ะ ก็สามารถมานอนเนี่ย นอนเล่นดูวิวพระอาทิตย์ตกได้ดูวิวทะเลได้ด้วยอ่ะ สวยอ่ะ ไว้คราวหน้านะ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 3 แล้วก็เป็นวันที่เราต้องเช็คเอาท์ออกจาก Sea View Resort and Spa Koh Chang ค่ะ จะบอกว่าวันที่เราจะเช็คเอาท์แดดออก <laughs> หลังจากที่ฝนตกมา 2 วันค่ะ วันนี้แดดออกแต่ก็โอเคนะคะ คือเราก็ได้ชื่นชมกับบรรยากาศท้องทะเลแล้ว แล้วก็ห้องพักที่อลังการมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ 3 วัน 2 คืนทริปนี้ ขอบคุณโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ ที่ให้ส่วนลดนะคะ 40% สำหรับค่าที่พัก แล้วก็มีส่วนลดของค่าอาหารด้วยนะคะ ซึ่งที่พักเราที่เรามาพักเนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการค่ะ แถมอีกอย่างว่าเขาให้ complimentary เราในเซตหมูกระทะตอนเย็นด้วยนะ ที่มันอลังการมากๆ แล้วก็แถมอีกค่ะ complimentary ตรงส่วนของ Rainforest Spa ที่เข้าห้องวารีบำบัดเนาะ เอ้ยเขาไม่ได้ห้องวารีบำบัด มันเป็นสระน้ำวารีบำบัดค่ะ โอเคเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาช่วยๆกันออกมาเที่ยวนิดนึงเนาะ จะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเราเองนะคะ ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ2จิ๋วทราเวลด้วยนะคะ ติดตามกันนะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกัน บ๊ายบาย